ร่วมเป็นกำลังใจให้ Skooldio ทำคอนเทนต์ดีๆ ให้คนไทยทำงานเก่งขึ้นและช่วยธุรกิจเติบโต ติดต่อสนับสนุนรายการได้ที่ media@skooldio.com
ในรายการ AI Arena episode นี้ เราจะพา Graphic Designer 3 คนมาแข่งขันสร้างสรรค์งาน media ด้วยพลังของ AI
ชื่อเอิร์ธค่ะ Content Graphic Designer ค่ะ
ชื่อเชนนะครับ Motion Graphic Designer
ชื่อไมค์ครับ Content Graphic Designer ครับ
และเพื่อต้อนรับเทศกาล Halloween ปีนี้ โจทย์ของเราจะไม่ธรรมดา เพราะทุกคนจะต้องรีแบรนด์ผีไทยปริศนาให้เข้ากับยุคสมัยปัจจุบัน ทุกคนสามารถใช้ AI tools อะไรก็ได้บนโลกนี้
โอ
เพื่อสร้างสรรค์
้
media อะไรก็ได้หนึ่งชิ้น ที่จะพลิกโฉมผีไทยให้ถูกใจคนดูมากที่สุด และทุกคนจะมีเวลาเพียงแค่ 10 นาทีเท่านั้น
10 นาที
และผีไทยปริศนาที่ทุกคนจะต้องรีแบรนด์ก็คือ
ไอ้ผีที่มันเป็นไอ้นี่ใช่ไหม
ทุกคนมีเวลา 10 นาที ใช้ tools AI อะไรก็ได้
โอเค
เริ่มจับเวลาครับ
จัดไปครับ
ขอลอง research หาข้อมูลก่อนกับ ChatGPT นะครับ
กระหังคืออะไร ถาม ChatGPT แล้วกันเนาะ
ช่วยรับบทเป็นผู้ช่วยที่มีความรู้เรื่องผีไทย ข้อมูลของเสือสมิง
มา Deep Research คุณต้องการข้อมูลเกี่ยวกับผีตาโขนในแง่มุมใดบ้าง ความเป็นมาความหมายทั้งหมด เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ
ชายเปลือยกายมีกระมังฝาชีหรือกระด้งผูกอยู่กับตัวและแขนขาเพื่อใช้ในการบินไปมา งั้นถามมันอีกดีกว่าว่า ถ้าเราอยาก redesign ให้ทันสมัย ใช่ครับ เราจะให้ ChatGPT ช่วยคิดทุกอย่าง
เสือสมิงคือเสือที่มีวิญญาณคนสิงอยู่ หรือคนที่กลายเป็นเสือได้ ว่าได้ทำวิดีโอผู้หญิงสาวสวยๆแปลงร่างกลายเป็นเสือสมิงขึ้นมา ทีนี้เราก็จะอาจทำผู้หญิงคนนี้ให้มันสวยแบบทันสมัยอ่ะเหมือนคนทั่วไปในยุคปัจจุบันมากขึ้นอะไรเงี้ย
ผีตาโขนเป็นประเพณีและเทศกาลที่มีเอกลักษณ์เฉพาะของอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลยภาคอีสานของไทย มีที่มาตำนานความหมาย ช่วยฉันคิดไอเดีย ในการ redesign ผีตาโขนให้ออกมาทันสมัยแต่ยังคงกลิ่นอายวัฒนธรรมไทย ผสมระหว่างจิตวิญญาณพื้นบ้านให้เข้ากับความร่วมสมัยอย่างมีสมดุล
ไซเบอร์กระหัง Legend Reborn จริงๆชอบไซเบอร์กระหังแฮะ ช่วย ทำ mood board ให้หน่อย mood board เป็นเหมือนภาพรวมของ character เห็นทั้งสีทั้งองค์ประกอบของภาพทั้งหมด เราจะหยิบตรงนั้นมาใช้
ตอนนี้มีแนวคิดไอเดียให้เราเลือกหลายแนวเลยนะครับ เผ่าพันธุ์แห่งอนาคต มีแนวไซเบอร์ ตอนนี้เราต้องมา เลือกแล้วว่าเราอยากจะทำเป็นแนวไหนนะครับ เป็นแบบสไตล์ศิลปะบวกกับเทคโนโลยี ฉันเลือกเป็นสไตล์นี้
ตอนนี้เรากำลังสร้าง prompt เพื่อเอาไป generate เป็นภาพขึ้นมาค่ะ ทีเนี้ย prompt ภาษาอังกฤษแบบว่าที่มันสมบูรณ์หรือว่าอธิบายรู้เรื่องใช่ไหมบางทีเราเขียนมันอาจจะแบบสั้นไปหรือว่าอธิบายไม่เข้าใจอะไรเงี้ยเราก็เลยให้ ChatGPT อ่ะช่วยคิด prompt ที่สมบูรณ์มากยิ่งขึ้นมาให้เราเพื่อให้มันเอาไปใช้สร้างภาพได้ดีมากขึ้น ชอบ ChatGPT ตรงที่ว่ามันจะช่วยคิดช่วยเติมรายละเอียดให้กับเรา สมมติเวลาเราถามหรือว่าเราขอ prompt ไปอย่างเงี้ยมันจะถามกลับมาเสมอเลยว่า อยากให้เติมแสงไฟแบบนี้ไหมฉากแบบนี้ไหมหรือว่ารายละเอียดต่างๆอะไรเงี้ยเพิ่มเข้ามาให้เราว่ามันช่วยเรื่องไอเดียได้ดีมากๆเลย สมมติเราได้ prompt มาแล้วเราก็ Copy เราจะใช้ Gemini ในการสร้างภาพขึ้นมาโดยที่กดเข้าไปที่ Gemini ปุ๊บ ตรง Tool มันจะมีให้เลือก Create Image ตอนนี้มันให้ใช้ Nano Banana อยู่เนาะเราก็จะกดไว้ด้วย ภาพมันก็จะสมจริงมากยิ่งขึ้น ทีนี้เราก็จะวาง prompt ของเราลงไป ลองดูค่ะ
มาไหม ใช้ของฟรีก็อย่างนี้แหละเปลี่ยนไหมใช้ Gemini ดีกว่า แต่ก็เราจะเอาคอนเซปต์ จาก ChatGPT เนี่ยมาย้ายมาลง Gemini น่าจะไวกว่า
อุ้ย สวยอะขอลองใช้ Gemini ดูนะครับ ว่าจะออกมาแตกต่างกันยังไงบ้าง
ไอเดียเจ๋งมากเลยครับ เป็นผีกระหังที่น่าสนใจและเข้ากับยุคสมัยสุดๆ แต่ทำไมภาพไม่มา ช่วยสร้างเป็นภาพออกมาให้หน่อย
ภาพมาแล้ว ทีนี้เรามาดูฝั่งผีเสือสมิงอยากได้ร่างเสือกลับไปที่ ChatGPT ให้มันช่วยเขียน prompt ให้เหมือนเดิมค่ะ
<laughs> ดูแปลกไปอีกแบบ เราขอใส่รายละเอียดเพิ่มเติมดูนิดหนึ่งนะครับ ขอให้ยังดูมีความเป็นไทยมากขึ้น
มีความเป็นแบบว่าครึ่งบนเป็นมนุษย์เนาะแล้วครึ่งล่างเป็นแบบไซบอร์กมีความเป็นแบบกรงเล็บ อันนี้ใน ChatGPT เนาะ <laughs> คืออะไรเป็นผีเป็นคนผสมกับโดรน <laughs> ดูแบบเชยไปนิดนึงเนาะไอเดียที่มันแบบเอาโดรนมาติดที่หัวเฉยๆเองชุดก็แบบเหมือนพระเลย จริงๆคิดว่า Gemini เนี่ย work เลยแหละ
มีลายไทยลายพญานาคเพิ่มเข้ามานะครับ เดี๋ยวผมขอลองกลับมาที่ ChatGPT ดูนะครับ เดี๋ยวเขียนพร้อมอยากให้เพิ่มรายละเอียดเกี่ยวกับความเป็นไทยเข้าไปด้วยนะครับ
I'm here to be idea but get my guideline มันน่าจะต้องหาข้อมูลเพิ่มปะ หลีกเลี่ยงผลลัพธ์ที่อาจก่อให้เกิดอันตรายหรือความไม่พอใจในโลกแห่งความเป็นจริง คุกคามต่อความปลอดภัยของเด็ก กิจกรรมที่เป็นอันตราย ความรุนแรงและเลือด สงสัยมันน่ากลัวเกินไป งั้นเดี๋ยวเราปรับพร้อมใหม่ เอาเลือดออก
มาละมาละลายกนก ลายกระหนกเรืองแสง เหมือนนักรบมาก นักรบผีแห่งอนาคต คิดว่า ขอเลือกของฝั่ง ChatGPT แล้วกันนะครับ เพราะรูปนี้คิดว่าดูสวยมาก เดี๋ยวเราจะเอารูปนี้ไปเจนเป็นวิดีโอต่อนะครับ
นี่มาแล้ว เดี๋ยวเราไปลองทำวิดีโอกันเลย ใน Gemini มันสามารถทำวิดีโอได้ด้วย เราคลิกที่ Tool ตรงนี้อีกรอบหนึ่งนะคะ แล้วก็ Create Video with Veo
เดี๋ยวเราขอลองพร้อมเป็นแบบ JSON ดูนะครับ เป็นพร้อมที่แบบละเอียดขึ้น โอเค เราได้พร้อมเรียบร้อยแล้ว คราวนี้ เดี๋ยวเราจะมาทำใน Google AI Studio นะครับ Generate Video นะครับ แล้วเราก็เอารูปที่ได้จากเมื่อกี้นะครับ ใส่เข้าไป แล้วก็พร้อม JSON ที่ได้จาก ChatGPT เมื่อกี้นะครับ ใส่เข้าไปดูครับ เป็นแนวตั้ง เราเลือกเป็นโมเดล Veo 3 นะครับ โอเค ลองดูครับ
พร้อมง่ายๆละกันช่วยสร้างวิดีโอสั้นๆ ขอเท่ๆล้ำๆ Gemini เนี่ยมันน่าจะมี limit เนาะในการสร้างวิดีโอ2ตัวต่อวัน จริงๆคิดว่าวันนี้น่าจะ ได้อยู่ มันยังไม่ได้ใช้โควต้า มาลุ้นกัน
หนูลองเปิดวิธีอื่นดูด้วยได้ไหม รู้สึกว่า Gemini มันจะ gen วิดีโอได้ reference ภาพเลือกได้แค่ภาพเดียวเองอะแต่ว่าเรามีสองภาพอะ เราอยากให้มันเอามา mix กันอะ ใน Freepik มีไหม
อุ๊ยมาแล้ว มาดูกันนะครับ ได้มา4คลิปเลย เรามาดูคลิปแรกกันก่อนว่าหน้าตาจะเป็นยังไง มีเสียง มีเลเซอร์ นี่คือหน้าตาที่แท้จริงของ ผีตาโขนนะครับ ที่อยู่ภายใต้หน้ากาก <laughs> เรามาดูต่อคลิปที่2กันนะครับ โอ้โห คลิปที่2ก็คือซาวก็จะต่างจากคลิปแรกนะครับ แล้วก็มีหมอกมีควันอะไรเข้ามาเพิ่มด้วย เรามาดูคลิปที่3กัน คราวนี้คลิปสุดท้ายนะครับ โอ้โห คราวนี้ดนตรีมีความเป็นไทยด้วย <laughs> โอเค ผมชอบมาก ขอเลือกคลิปที่ 4 แล้วกันครับ เพราะว่ามันมีแบบรู้สึกมี feeling พอมีเพลงมีดนตรีมีขลุ่ยเข้ามานี้มันแบบทำให้ยังนึกถึงความเป็นไทยนะครับ แล้วก็visual ที่ดู ล้ำๆมีนีออน มีไฟที่ลูกตาด้วยอะไรเงี้ยครับ ถ้างั้นผมขอเลือกเป็นตัวนี้นะครับ ส่งงานครับ เรียบร้อย
มาแล้ว
My power is beyond your comprehension.
เย้มีเสียงด้วยนะ
My power is beyond your comprehension.
มีเสียง พูด ได้อยู่เนี่ยแหละ Final Product กระหังในเวอร์ชันปี
My power.
2025 ไซเบอร์กระหัง
เฮ้ยแต่ว่าของพี่ฟิกดีนะ สวยเลย ได้แล้ว นี่ เสือสมิงโซไซตี้สมัยนี้เขายังใช้คำว่าโซไซตี้สมัยก่อน <laughs> เสร็จแล้วค่ะ ได้แล้ววิดีโอ
การแข่งขันสิ้นสุดลงแล้วเป็นยังไงกันบ้างครับ
ลุ้นมากว่ามันจะสำเร็จไหมจะได้ไหม เพราะว่าปกติแล้วกราฟิกเนาะเวลาทำงานมันก็ใช้เวลาเป็นวันๆเลย ถือว่าเป็นอะไรที่ตื่นเต้นแล้วก็สนุกมากๆค่ะ
ลุ้นมากเลยครับ เพราะเวลามีค่อนข้างจำกัดครับ แต่คิดว่าก็ทำออกมาได้ค่อนข้างน่าพอใจเลยครับ
สนุกมากครับ ก็เราได้เห็นไอเดียของ AI เนาะว่ามันตีความผีของไทยเนี่ยที่เป็นแบบโบราณโบราณเนี่ยออกมาให้หน้าตาเป็นยังไงที่ให้มันเข้ากับยุคสมัย
ในส่วนที่เซอร์ไพรส์ก็เป็นในส่วนของการ gen วิดีโอนะครับ ก็รู้สึกว่ามันสามารถเลือกเพลงให้เราอ่ะ ก็คือเป็นเพลงที่มีกลิ่นอายความเป็นไทย มีความเป็นขลุ่ยอะไรเข้าไปด้วยอะไรเงี้ย ทั้งที่เราอาจจะไม่ได้แบบบอกละเอียดขนาดนั้นอะไรเงี้ย แต่มันก็ช่วยได้ครับ
My power is beyond your comprehension.
สุดท้ายคิดว่าเราจะชนะไหมครับ
ชนะอยู่แล้ว <laughs> บัฟไว้ก่อน
เทียบกี่ของ เทียบกี่ของ
คิดว่าชนะแน่นอนครับ อย่างน้อยไม่ที่โหล่แน่นอน
ชนะ ชนะแหละ ชนะแน่นอน ออกมาซึ่งขนาดนี้ เสือสมิงโซไซตี้ชนะแน่นอน